ใส่มะนาวอีกลูกครับ โคบเดียวก็ได้ครับ นี่ครับ เพราะ มดส้มนี่มันกับเปรี้ยวอยู่ในตัวแล้วครับใส่มะนาว ครึ่งหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ คนครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปกินกันครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับเชฟโอ๊ตนะครับวันนี้เชฟโอ๊ตก็จะพาขึ้นดอยครับ ไปเสาะหามดส้มกันครับครับไปดูกันครับ ครับตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปพอกันครับไปเอาไปเสาะกันตามมาครับ ตอนนี้ก็เจอ อีกหนึ่งหางแล้วครับนะครับ
บ่โฟกัสว่ะ
มันสูงเกินครับอ้อมได้ครับเดี๋ยวไปหาแหมครับหาไม้ครับ ตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจอสองหางครับนะครับ เดี๋ยวหาไม่เศร้าอยู่นะครับครับเดี๋ยวพอกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็หาไม่เศร้าป้าแล้วครับก็คือไม่สอยนะครับ ขั้นแรกครับ เอานี้ครับ นี่ครับ มาเธอไปวงไหมครับ นี่ครับ กล้องเข้าไปนี่ครับ ครับ แล้วก็เอาแป้งครับมาใส่ในนี่ครับ
ทำไมต้องใส่แป้งครับ
ก็คือบ่ต้องให้มันได้กัดเฮาบ่ต้องโต๊ะมาเฮาครับไม่ได้ก้อนแน่นๆก้อนมันแน่นครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ทามือครับ แล้วปีครับมาครับมาเริ่มขั้นตอนการซีแล้วครับนะครับ พอเลยครับ นะครับเอาไม้สู้เข้านี่ครับ แล้วเขย่าครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปดูครับ เอาไปยำกินกันครับครับมาขั้นตอนเอาแม่มาออกครับเอาไข่มากับพอครับ เมื่อกี้แม่มาครับ นะครับ ได้พอสมควรครับ เป่าเอาแม่มาออกครับ
เอาดิเต้งเอาไปไหน
ปิด มาขั้นตอนกันเอาน้ำใส่ในนี้ครับเดี๋ยวล้างมดส้มครับ นี่ครับใส่พอประมาณครับ นี่ครับ เคาะครับ นี่ครับ มดส้มทองไปแล้วครับล้างเลยครับ <laughs> มันครบนิ้ว โอ้ นี่ครับ
แม่เอาแม่พ่อ
นะครับล่างครับ ถ้วยเหรอ มาครับมาขั้นตอนการปรุงครับ นี่ครับ ใส่พริกป่นครับ นี่ครับ1 ช้อนครับ นะครับ ใส่ผงชูรสครับ นี่ครับพอประมาณครับ น้ำตาลครับ
เยี่ยมกัน
นี่ครับ ใส่ลงไปครับ
เกียร์ป้นหนึ่งอะ เข้า
นะครับ ใส่มะนาวอีกลูกครับ ครบเดียวก็ได้ครับ นี่ครับ เพราะ มดส้มนี่มันกับเปรี้ยวอยู่ในตัวแล้วครับใส่มะนาว ครึ่งหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ คนครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปกินกันครับ
ไอ้เก็บไป
นี่ครับมาดูกันจิ้มครับเดี๋ยวนี้ขวางครับ นะครับดูไข่ครับ ดูไข่มาครับ ดูครับแม่มาครับ นะครับ คำใหญ่ๆครับ
รับครับ
เหมาะนะครับ มา จิ้มไข่มาครับ ครับพ่อมา เป็นไงครับ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวครับ ครับมาครับมากินนะครับ
มาเยี่ยมพอละล้ำมาล้ำ
ข้าวเหนียวครับ นี่ครับคำยังไงครับ นี่ก็หน้าผมครับ
มา นี่ก็
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ